สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ เสร็จภารกิจแล้วไปอีกหนึ่งวันนะคะ กับการถ่ายแมวล่า พาพันเมียวเมียวเมียว
เป่า
เมียวเป่า <laughs> อยู่กับช่องตองอูลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะพี่น้องค่ะ
ตอนนี้ถ้ามาช่อง YouTube อย่างไร
เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว
ช่องแม่ครัวลำเพลิน Official ตอง
อันกะ
อย่างลูกฉันบอกว่า
ตอนนี้
กะสี
มันเป่าน้ำกลนเนี่ย
เราเสร็จเรียบร้อยไปแล้วสำหรับ
พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ว่าหนาวหนาวว่าซั่นว่า 17 องศา
งานแรกของแมวลาพาเพื่อนเนาะน้องเนาะ
มื้อนี้หนาวแฮงพี่น้อง
ขอบคุณทุกคนทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณมาออนไลน์ขอบคุณ
พี่น้องค่ะขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจขอบคุณมาลัยออนไลน์ขอบคุณแฟนคลับ FC แฟนคลับแฟนหมอลำสุผู้สุคนค่ะ
เก็บของ
พี่น้องหนาวคักหนาวแน่เย็น
นักบอลกันไงคุณหมอมาเดามึง
ลมพัด พี่น้องค่ะอยู่กลางเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง
เบิ่งคอมเมนต์นั่นสารพันแน่สัว
เบิ่งค่ะ เบิ่งพี่น้อง
เสียหาย
อันคลิปสารพันมือนี้เรียนมือนี้เนาะคือเขาจับจุดฟัง
นี่ค่ะ พี่น้องค่ะ
จับจูดจับจูด
เว้น เราจะซ้อมกันไปเราจะมีแสดงอีกวันที่
มื้อนี้มากับ น้องแก้ม
2
น้องแก้มกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า
11
ฮะ
ค่ะ
11
น้องต้นสวัสดีครับ
เราจะเล่นอะไร
สวัสดีครับยายปวง
ตาม
<laughs> โอ้ยเฒ่าเอาคือเฒ่าอีหลีแท้ ปาด
ว่าเป็นเท่าเล่นๆเนาะ
ปาด บ่แม่นเฒ่าเล่นๆเนาะเฒ่าก็ยังเฒ่า
เท่ายี่หลีหรอได้นี่
เฒ่าก็ยังเฒ่าตืมอยู่เนาะ
เท่าท่านแล้ว
เฒ่า
ที่เท่าอีกอยู่
ที่เฒ่าอีกอยู่ติ
แมน
ปาดตกมาปีนี้เล่นฮอดผู้เฒ่า
นี่แหละ
แต่ว่าผู้พัดแต่ว่า
สร้างซุ่ม
คือตอน
สร้างกระเทยเข่า แต่ว่าซุ่มแบบ
โอ้ยอีบ่
กูมึงอย่าไปก่อนเขาเด้อ
เอาอันนี้รายการคนอวดผีบ่คะนี่
เอา บอก
ที่ว่าท่านเท่ากับเท่าเท่าใช่เด้อ
ฮะ
อันนี้ถ่ายรายการอีหยังคะนี่
อะไรก่อน ฮะ
คนค้นคน
คน
นี่หรือ
เอา
นี่หรือคนสนุก
มานี่แม่
คน
แมนบ่ไม่เป็นคนหรือนี่
เนี่ย
ว้าย หัวโพดหัวโพ
หัวพื้นลือพื้นลืน
โอ้ยหัว
ปาดห้างผมหรือห้างมิม
เอาถอดเรื่องมันมีจักวิก
นี่ดีกำลังสิ เดากันว่าเหมือนจักตอน
เอาเบิ้งเอาอัน
แจ้งหน้าผู้เฒ่าวันนั้น
เบิ้ง ให้แฟนคลับให้ FC เบิ้งดูว่า แม่อสมใส่วิก ใส่วิกจากอัน
จักอัน
จากอันเอาอ่ะ เอาเบิ้งเด้อพี่น้องเอาเบิ้ง ว่าสิใส่กี่อันดีอ่ะผู้ใดทายถูกเอ่ยเอาผู้ใดทายถูกเอาผู้ใดทายถูกเอาบ่ให้นับเด้อบ่ให้นับให้เอาวางไว้ซื่อๆบ่ให้นับมีของแจกพร้อม
บุ้ย ช่องเธอได้เป็นผู้เก่ง
เออมีของแจกพร้อม
สองแล้วหนึ่งสอง
หนึ่ง สอง
เอาอย่าไปเฉลยเพิ่นแม่ล่ะเนาะ
เอา ช่องฉันมาแจกแม่
เอา เออจะก็สิเป็นผู้เสียตัวเนาะโอ้เนาะบ้าคักเนาะเออ
สาม
สาม
ปลาสามแล้วพี่น้องอันนี้บ่แจกเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าเฉลยแล้วเบิ่งเด้อสามแล้วพี่น้องสามแล้ว
กิบนี่มดคู่หนึ่ง
ปลา
สี่
สี่ปาด อีนี่สวยทรหดข้างนอก สวยถึกและบึกบืนปาดหาแล้ว
หาแล้ว
ปาดหาหัวแล้วพี่น้อง กีบประมาณคู่หนึ่ง
ไหนเนี่ย ยังไม่หมดนะคะ
อันนี้ยังไม่หมดนะคะ อันนี้หัวจะออกเครื่องเดียวนึงค่ะนี่
ครึ่งเดียว
หาแล้วเป็นบ่
อืม
ห้า หก
เจ็ด
หกค่ะ หก
เจ็ด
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 หัวที่แปดแล้วออกเนี่ย
เอาเอาออกไม่หัวที่แปด
เอออันนี้เขากู
ว่าคุณนึกว่าเป็นผมวีคามึง ยายปวง
ฮะ
อันนี้จะหัวก็
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดเอาหัวที่แปดคือบ่ออก
อันนั้นของกูยาว แห้งไม่หน่อยยังไม่เห็นแห้งเนาะ
โอ้ยคุณละว่ามันวิกเนาะหัวที่แปด
เจ็ดหัวค่ะเจ็ดหัว เอาอีนี่กับหัวปวดหัวพ่ออย่างนี้เนาะ
โอ้เยอะไปเผื่อว่ามันบางมันผมเนาะมันคือเป็นแท็กซี่
อันนี้ออกจากชุมแพนั่นเขาคือสินอนรับดีเนาะมือนี้เนาะ
กูก็ว่าอยู่
คุ้มนั่นพี่
ผมยันเธอนี่คือสินอนรับฟันดีเหรอฉันว่า
เมื่อเช้า
ว่าแท็กซี่สัว
คลิปพอเป็นไห้น้ำลูกว่ามันไห้หยังเนี่ยไห้ดีใจว่ามันออกบ้าน
ให้
อีหยังก็ยายอีหยังก็
พอยายหยังกับพอเธอ
ใครในโดดแล้ว
พอท้องใบ
พอยายต้องใบแล้วไห้เมื่อเช้านี่บ่
เออบ่า
เออแล้วไห้ย้อนหนังของบ่แล้วดีใจด้วยน่ะ
ตี
ดีใจว่าลูกสิหนีนะอยากไล่ลำคาญแล้วนะเห็นว่าหลับดีแล้วสิแม่ พอยายต้องใบเอ้ย แล้วเบิ่งคลิปบ่
แต่ จะเสียบ่แต่ก่อนรับบ่ได้อีหลีเด้
เออ
รับบ่ได้รับบ่ได้ลูกว่า อันไปท่วงไปท่วงผู้อื่นไปท่วงท่วงหลายบ่มัก บัดนี้เอาไปเอามาถือกับของพ่อน่ะ
เออ
พอถือแล้วปุ๊บหักมากลิโตนเป็นห่วงจังซี่แหม่แล้วเป็นจังซั่นย่านลูกบ่ได้อยู่บ่ได้กินเฮ็ดอีหยังให้บ่ลงโคงเคงยามมื้อเช้าเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเฮ็ดอีหยังวะพวกฉัน
เออ
เอา
พอว่าดาเดี๋ยวพอไปเนี่ย
ฮะโอ้ยแล้วสิดาจะได้แล้วหักลูกเขยแล้วสิตาย
เอาให้ข้อมูลเขาเนี่ยฮะเขาเอาไปบ้านกันนั่นทั้ง
เอาอีหลีนี่แหล้ว
เออหาพ่อเมียบ้านคือกัน
นั้น
อีหลี
บอกพายุในสนาม
อันคันเธอได้ผัวเธอเสือไปบ้านบ่เธอเสือไปทงหน้าติ
กูเอาภาษาเขาเยี่ยมมาได้พอดา พอกูดามาได้ซื้อแล้วมีดลายซับฟันพร้อม
โอ้หลังนี่นะวิกเต็มเลยตินี่
เออมิตรวีกนี่มา
ปาดโพดโพแทนี่ ปาดละ
มืออื่นจะลงแซ่น้ำ
คือเอาเสียน้ำคือบ่เอาเธอนั่นเสีย
โอ้โห
จากมือแล้วบ่อาบน้ำ
โอ้ยปากเสีย อาบเหรอแม่มือว่านก็อาบ
อีหลีติ
เออแต่ว่ามือว่านอาบตอนเช้า
อาบตอนใดคือบ่เห็น มาคือว่าถามอยู่ว่าปลุกลูกอาบน้ำบ่คือว่าพันได้อาบ
เขาอาบตอนเขาเซ็นเซอร์
เออ
อาบน้ำกับเซ็นเซอร์เนี่ย
มาเอาออกให้แน่
เอาอย่างออก
เกาะอันมันเกาะกันมันสิแม่
โอ้
ตะเกาะ
ปาดหลังหรือบวมใส่เข่านี่
บวมไส้เขาจังได แป้นปีเขาเลียมาแล้ว
เอาบีมมาเอานี่ออกให้เมียมาบีม
โอ้ย
อุ้ย
มาเถ่ามา
ยัดเยียดเขา
เอามาอีหลี
ยัดเยียดเต็มใจปะคะ
แต่
ทางมันอยู่อีปุกคุนะ
เดี๋ยวเจออีท่านใหม่เก็บ เอามาสู้ท่ายังไก่ถูก
บ่ไฟนี่มันคือจุ่มกันแท้คือเฮ็ดจุ่มกันแท้เป็นไฟ
เอาไฟมูเนาะ มันออกเป็นมูคือเห็ดตะไคร่นี่ เห็ดตะไคร่มันออกมูมันออกไก่ว่าสัน สู่เฮาพบไปหาปาร์ตี้บ่
เขา
ปาร์ตี้อยู่หอวัง
ก็สิไปพุ่นตัวก็สิไปใส่กะสัน
อันนี้ไปต้มไปกี้เหรียญอยู่หน้าหอ แก้มทุกกันได้ อันผักใส่
เกี่ยง
ผักใส่
ของฉันสิคะ
อย่ามาใกล้เธอเป็นคนดังฉันทายเธอบ่ได้ห้ามติด เออ เขาบ่ให้ทาย โอ้ พี่น้องเอ้ยม่วนหลายพี่นี่มื้อนี้ม่วนม่วนคักหลายพี่น้องม่วนม่วน
ได้มาสิบแล้ว
ม่วนหลายเอาบ่สอบ่ถอดอีหลีติสุดนี่
บ่
บ่ถอดอีหลีเนี่ย ปาด
ถอดยังถอดตะหนาตัว
อัน ให้ถามแน่ว่าคนของมานั่นจัดหม่องฮอดหม่องนอนไปหม่องหลับหม่องนอนไป
บ่เป้าหลาย
คันว่าจัดสิไปนอนใส่คือว่าไปนอนน้ำมันนั่น นี่ก่อนไป
ไปล่ะ
ไปนั่งเล่นก่อนอยู่อันนี้ก่อน เนาะ <coughs> ไปนอนอยู่อันนั้น
มันพัก
บ้านพักก่อน
ลุกลุก
มองพี่น้อง
ลุกสมองมี
นี่แหละบรรยากาศวันนี้บรรยากาศหนาวบรรยากาศเย็นมากพี่น้อง ใครแน่เลว
พี่วานอน
มันเป็นฮอตเอ้ยช่วงไร
เออเอาอีหยังนี่สาม
เป็นฮอตเอ้ยนะ
อีหยังนี่ สุดลาตีหรือสุดลาตายมันคือกล่องอยคือบ่เป็นแต่บ่มีคุณค่าแท้
ลาตี
ตะลีต้นแท้ อันใดคือว่าใส่ครีมอีหยังก่อ
อันนี้เอาไว้นี่เนาะ
ฮะ
ศาสตร์กระสุด
คือว่าใส่ครีมอีหยังก่อไม่เอาสมอ
มีลาดแคร์
ฮะ
มีลาดแคร์
นี่ติเป็นจังซี่ติ นี่ติใส่เมลัดแค่เป็นจังซี่บ่
อันนี้เอาไปห้อง
หันหน้าดู
อันนี้เอาไปห้อง
อันนี้ของข่อย
หันหน้ามาดูใส่เมลัดแค่
พรีเซนเตอร์ด้วยนี่
โอ้ยอย่างนี้เนาะ มาซูนครับเอ็ด
พรีเซนเตอร์ไม่รับแขก
แล้วพันเอาไว้เนี่ยคนนี้แล้ว นี่อันผู้ใดใช้เกิดเข้าไป
เอาไว้มุม
อยู่พูดอะไร
เดี๋ยวไป
เอา
เจ้าทายของมาหาเก็บของเนาะ
อีหยังคือเป็นไหมไทยบัดนี้
ฮะ
คือเป็นไหมไทย
ไผเข้าบ่
เออเธอเป็นไหมไทยเด้อนี่
ศาสตร์ก็ไว้
เกือบเสีย
เพราะฉันได้เลยว่าเอาอันเสียแขนยาวให้ฉัน
เออ
ขอเงินนะครับ
เอาแก้มเธอที่ถอดไว้จากสี่ตีฉันบ่เอาดอก
เว้ย
ฉันสิเอาเซรั่มอยู่
ห้ามเอ้ยเอากางเกงเสริมสะโพกกูตีว่าคือเป็นวางไว้ไว้คือวางอยู่แบบนี้กูก็ไม่ได้ถอดอยู่ว่า
เว้ยเว้ย
เอากระสุน
เอาถือไว้เห็นจะขาวแน่
เอา
อันถอดอันนั้นอันนี่ก่อน
เอาสามีไปใส่
หันมาให้แน่หันทายมาเป็น
เว้ย
โอ้ยบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่
เขาคือเป็นตัวกีฬาแท้ยังหากล่องไหนกับอะไร
เอา
แล้วนอนไหนล่ะ
นอน
เอออีหลี
นอนที่ไหน
ก็นอนหน้ารถ
เอาฉัน
อุ้ยเธอไม่หนาวเหรือช้าง
หน้ารถตรงไหนอ่ะ
หน้าลูกล้อนี่รถแก้มนั่ง
เอาเธอคืออันนั้นบ่
แกเขาฉีดหลอกดู
ก็ไม่นั่นมันนอนอย่างนี้ก็ได้
ใส่อุ๊ย
โอ้ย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 คือเฮ็ดจังซี่
อันนี้เอางี้
คือนอนอย่างเงี้ยนอนได้แต่ถ้าเวลาลมมาลมแรง
เจ๊ปวงก็จะว่าเฝ้าอีหยังมาลงโคงเคงเนาะ
ถ้าเรานอนบนรถอ่ะคือมันก็ยังกั้นลมได้ใช่ไหมคือก็นอนบนรถแหละห้องอย่างดีเลยบนรถอ่ะ
ช้างฉันว่าเธอมานอนนี่ปูสาดนอนแล้วก็นี่
ไม่ใช่รถบัส หนาวลม
นี่ดีกว่านี่
ไม่ลมมันหนาว
นี่แต่พี่น้อยแอบอยู่นอนอยู่
ไม่คือเขายังไม่ได้ ทำพิธีสงฆ์เลยยังไม่ให้เข้านอนเดี๋ยวเขาทำ
อ๋อใช่สิ
หาเลิกให้เข้านอนก่อน
เออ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 แม่นอยู่
เอาถ้าเลิกเราจะนอนทำไมอ่ะ
เลิกงามยามดี
เตโอ้คุณ
คนละเลิก
โอ้ย
อ๋ออันสีสีวันนี้วันดีนั่นเหรอ
กูหัวแต่คิดได้
ยำพูดถึงคือเทปตกไป
ไอ้ปอยเอาเขาไปยุติ
อันเอาฝาล่างไปอัน ต่อย
ฮะ
คอยเอาไอ้นี่เลย
มัน
บ่เอาล้างไว้หนึ่งจะเนาะ
เอาไว้นี่ก็ได้ตัวเดี๋ยวเบิ้งให้
เนี่ย
เออรู้เรื่องกันมากอีกยุ่ง
ก็อยู่นี่ตลอดเนี่ย
นี่ยังไงเนี่ย
ตามมันจมไปเนี่ยตาม
เด้เขาวางไว้เห็นดิพวกเขาก็บ่ได้เอากลับบ้านนี่ล่ะ
บอละ
เอาไว้
เออเอีย
ถ้าฝาอะไรมานี่
หิวหัวแล้วบัดนี้
ไว้นี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
หิวหัวแล้ว
ผมมาอยู่
หิวหัวแล้ว
ตามมามั่ไว้เนี่ยนะ
วูวับเปล่งแสงแล้วเรื่องรองห้อยผ่าน จิตสถานวิญญาณข้าน้อย
ก็สินอนหลับดีอยู่ดอกนอกบ้านไม่ได้สอง
ที่หลี
เอาอีหยังเอาอีหยัง
มึงเลยที่สามแต่งเป็นผู้เฒ่ามันนี่กูอยากหัวไหลมึงมาขึ้นผู้เฒ่าเนี่ยมันขึ้นหงักไปเลย หงักที่กับหมูขี่
คนกับท่านเถ่าเนาะไอ้แต่งก็เถ่าอยู่ไหนเนาะ
แต่เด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 
เห็นรู้มือแรก
ไม่ก็ดัง
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่บ่ดังให้ตังเบาคอยบุ
บ่
ไม่บ่ดังมันเปิด
ตอน
บ่เปิดไม่บ่เป็นอีสานมันเปิดไม่บ่เป็น
เปิดเสียงไม้มันออกอยู่แต่อันบัดร้องสารพัดแล้วคือตะโกนใช่ไหมที่ฉันบอกแกว่าเจ็บคอ
เดี๋ยวเจ็บคอ
เสียงคือบ่ออก
ติ
เอาไว้
อ่ะโอเคค่ะพี่น้องชมบรรยากาศนี่ค่ะอันนี้คือเบื้องหลังในการถ่ายทำแมวล่าเสร็จเรียบร้อยแล้วมื้อนี้มื้อเจอกันวันที่11ค่ะพี่น้อง11พอกันไหม
อันนี้ผู้ใดเอามาถือว่ามีหรอก
อ๋อสารเขาป่วยเฉยสิ
เอา
หัวสายเป็นภาพคุณหาแล้วทับไป
มันขวางนี่
เอาเป็นนันทีมให้เพื่อนได้บีม นี่แหละพี่น้องเสร็จเรียบร้อยเสร็จภารกิจพบพ่อกัน วันที่11นะคะพี่น้องค่ะเก็บรถเก็บรถเป็นอะไรเก็บรถเก็บเป็นอันนั้นนี่แล้วก็ไปทิ้ง
ไปตักกันต้มไก่ไว้กินแล้วไปหิวเก่า
โอ้ก็คือพญายเหลี่ยมหันละใกล้กับใกล้ตะ
ไก่
มันว่าเสียดอกเอาวิกคือว่าเอาอันนี้งุ้มไว้ดีๆ
ไม่หันละ
เอา เจ้าบอยู่คามีนั่น หมามีมือมาคาบไปนี่อยู่ยากเด้เจ้าเคยเห็นบ่
หาเสาคนเสาบ้านมาลักใจ
แต่กะกี้สิเว้าให้ฟังแต่กี้สิเว้าให้ฟังอีหลีบ่ได้เว้าปากเปลี่ยนเด้เพราะสันไปล้ำจังซี่ล่ะเขาถอดวิกไว้ยายด่วนอันนั้นเราถอดวิกไว้บัดนี้พี่บ้าลักไปซะ
มันอยู่บ้านมาดอก
มันก็บ่มีดอกแต่ว่าอาจมันเป็นเอาหอยเอาเกาะเอาเกาะไว้นั่นก็ได้ดอกเม
ว่า แม่มันหยังสิว่า
โอ้ปวงตีนเปิมอีหลีเนาะ
คือว่าห้างเถิงเนาะเดี๋ยวไม่ไกล
<laughs> สมกับฉายาอีหลี ปวมตีนแตกได้บ่
อันนี้เกือบผู้ใดนี่
เกือบสั่นนี่แหล้ว
อ้าวมันคือใส่ได้
ว้าตีนสันน้อยตีนผู้หญิงได้แม่
โอ้ย
ตีนผู้หญิงนะคะ ฉันตีนผู้หญิงนะคะจะใส่รองเท้าเบอร์39 40นะคะ
เป็นลูกตูน
เอาอีหลี
เป็นลูกตูน
บ่ได้เว้าเล่น
อันนี้ยัง
เปียกผู้ใดนี่วะ
ผ้าเปียกฉันบ่แม่เปียกมาไหมเนี่ย เอาอีหลีมันเฮียพิจารณากี้พวกฉันน่ะ
เฮียไก่จะตองกูเปียว กูเปียว
ไหล
ป้าชอบ
ของฉันแต่กะกี้ฉันนั่งนั่นฉันลากมา
ของฉันมันเปียว
ของฉันมันปิวไปพูดมันปิวไปได้
อาเสดา
ผ้าเช็ดนา
ใส่
แต่ว่ามันหมด
สวัสดีหมอแก้มค่ะ อันเมื่อนี้รับผู้ป่วยปะคะ
โอ้ยบ่เอาใจอ่ะพวกนี้ไปก่อน
เอาคือใบผัวมันยกให้
หัวเงี้ยของไม่หนาเลย
ตะลิต้นเนาะสู่โอ้เห็นว่านี่ผัวเขาเก็บให้เห็นบ่ฮู้จักความคืออย่างนี้เอาว้ายอีปุกมึงมาเบิกซอยกูดูปุก กูกำลังย่องว่าผัวกูเก็บของให้จังได๋
สั่นแล้วมีผัวเล็กน้อย
โอ้ยยานเด้
จังสีว่าเอี้ยนี่เฒ่า ลาลารับกรรมต่อไป
โอ้กูเมียปลุกเอ้ย อ่ะโอเคนะคะพี่น้องค่ะพบพ้อกันใหม่ค่ะ
กินหนาว
<coughs> เอาไว้ส่ำนี้คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้มื้อหน้าพ้อกันใหม่นะคะ
เอาจังสีแล้วจะมาถึงหอดแข่งนั่งในโดม
<coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก Subscribe ช่องตองอูรำเพลิน OFFiCIAL ฝากกดติดตามด้วยฝากกดกระดิ่งนำแน่เด้อพี่น้องเด้อเพื่อการแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเวลาลงคลิปก็จะได้เบิ่งคลิปดีๆคลิปฮ่าๆม่วนๆพาม่วนพาซื่นพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สวัสดีค่ะ เก็บของก่อนพี่น้องบ๊ายบายค่ะ